An Yong.c ค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเคียวชิโร่กันนะคะ ส่วนเซตเหรียญที่ใช้ก็เป็นเซตนี้เลยเนาะอีหอยวันนี้จะไม่พูดมากและหงุดหงิดอีหอย แล้วแบบ เอ่อ boost ตัวละครฉันอัพได้แค่ boost หนึ่งเนาะ แล้วความสามารถของนางก็ อะไรเนี่ย ถูกแสดงบนนี้ไหมเนี่ยอุ้ย minimap ของเอ่อในสถานะ โอ้ยเอาใหม่แก <laughs> เมื่อกี้ลิ้นพันกันนิดนึง ถูกแสดงใน minimap ของศัตรูในสถานะศัตรู เอ่อไม่มีผล อะไรอะหลัง battle สิบวินาที หลังเมื่อพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังกดใช้ skill หนึ่งไม่ล้มแต่มึนงงในสุยในเวลาเวลาที่กำหนด เออ ลิ้นเป็นไรอีบ้า นับวันลิ้นฉันเริ่มเพี้ยนแล้วนะเนี่ยอืมคนต้องตัดทิ้งได้แล้ว คุณสมบัติที่หนึ่งก็ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ค่าตั้งต้นของเกตธงตอนที่ตัวเองชิงสมบัติ ชิงสมบัติมาได้ เมื่อไม่มีพวกอยู่ในอาณาเขตสมบัติอยู่ตัวเองอยู่ที่ตัวเองอยู่โอ๊ยอีหอยเป็นไรก่อน อันนี้ก็คุณสมบัติที่สองความเร็วจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีไม่แสดงผลซ้ำเมื่อกดใช้ skill สอง อันนี้ก็ฟื้นฟูพลังชีวิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อชิงสมบัติได้ บูทคุณสมบัติก็หายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอีหอย แกคลิปนี้ฉันอาจจะไปไวหน่อยนะคือ ฉันหัวร้อนมากเลย แกเชื่อปะฉันเล่นสิบตาฉันชนะตาเดียวคืออีเนี้ยเออฉันต้องมาอัดใหม่อยู่เนี่ย อีบ้า ต้องการอะไรอ่ะ มาค่ะกับตาแรกของเราอีหอยกับกดอัดไม่ทันแล้วล่ะอีหอย มาฉันจะอีกสักกี่ตาอีกดี อ่า auto แพ้มาเลยค่ะเอามาเลย อีหอยหมา ฉันยอมแล้วค่ะ เล่นมาสิบตาชนะตาเดียวจ้า ฉันตกแรงแล้วอ่ะแก ตกจนแบบแต้มคะแนนฉันไปเหลือครึ่งอ่ะ จาก S บวกลงมาเอาไม่ใช่ S บวกจาก S S ลงมา S บวกอ่ะแล้วแต้มก็เหลือครึ่งหนึ่งอ่ะเออดูสิ
やるんなら徹底的にだ。行こう。
เฮ้ย เอามาตอนนี้จะเจอทีมแบบไหนอีก มาเลยค่ะอีหอย เอาที่สบายใจเลยค่ะคุณผู้ชม
油断が過ぎます。
อีหอย ให้ฉันชนะหน่อยก็ไม่ได้เนาะ แล้วทีมที่ฉันเจอแต่ละทีมนี่ก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ได้ทีมมากลัวแต่ฉันจะชนะ นี่นั่นปาระเบิดเล่นทำไมนะเป็นบ้าหรอนะ ดูนะแกฉันคาดเดาแบบดูจากทรงแบบนี้มาก่อนนะพอดู late game น่าจะแพ้ ฉันพนันไว้เลย น่าจะแพ้
覚悟。油断が過ぎます。そうはいかん。なんじゃと。もう誰も信
กันให้ได้นะอีกข้างล่างนะ
邪魔すんな。
หลบแล้วไม่ติด perfect dodge อีก โอ้ยโดนอะไรอีกเนี่ยอีหอยฉันก็งงงงแงกอยู่เนี่ย มีเลือดฉันเก็บไหมอ่ะ แกฉันไม่มีเลือดเล่นเลยอ่ะ ฉันขึ้นไปกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วทำไมไม่เติมเกียรติธงกันล่ะฮะพวกบ้า ฉันขอเอ่อ ยืนเติมเกตธงแล้วก่อนละกัน รอเลือดด้วย ดีมาก อย่ามาพลาดกันตอนสุดท้ายอีกแล้วอีหอย แค่เจอพลาดเอ่อตอนสุดท้ายนี่คือแบบสีตาอีบ้าต้องการอะไร ตาหนึ่งก็แบบตายพร้อมกันทั้งทีม อีกตาหนึ่งคือแบบ ฉันแบบดึงอีฝั่งตรงข้ามไปได้ทั้งสามตัวแล้วแบบมีตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละแล้วเพื่อนฉันก็ลุมอยู่สามตัว ไม่มีใครข้ามได้เลย จนอุ๊ยได้เลือดได้เลือด จนฉันแบบยังไงอะตายเออ ยังแบบไม่ได้ธงแล้วก็เสียธงด้วย
覚悟
สับหัวหลุด
もう誰も信
ตีหน่อยทีหนึ่งนี่ไง ไม่โดนอีก อ๋ออีหอยอะไรตั้งหนาเนี่ย ฉันจะดึงทันไหมเนี่ย ทันไหมอ่ะ ดูใน minimap นะคะฉันเป็นฝั่งเดียวกันนะคะอย่าตีฉันเลยอีหอยหมาอย่านะคะอย่านะคะห้าศูนย์หรือเปล่าอ๋ออีหอย ไม่น่าเลย
そうはいかん。
ออกไปอีหอยหลอดเดี๋ยวฉันแพ้เยอะจนฉันเจอบอทแล้วตอนเนี้ยแก
油断が過ぎます。
ใช่ไหม
俺たちは俺たちの道を行く。
ออกไปจากธงสิเออ
拙者将軍の犬ゆえ。
ฉันเจอบอทหรือเปล่าเนี่ย
覚悟。
ฉันว่าน่าจะใช่นะฉันเจอบอทตอนเนี้ย ดูสิแกฉันเล่นแพ้จนฉันเจอบอทน่ะ เดี๋ยวต้องไปดูตอนท้ายเกมเนาะ
わしが逃がさんもう生きることは諦めんかいバカタレが。
ไหนไปดูซิบอทหรือเปล่าฉันว่าบอทแน่เลย ฉันจะให้ดูแต้มแรงฉันด้วย ไหนมาดู อันนี้ไม่ใช่บอท น่าไง นั่น ดูสิแกโอ้ยคนสุดท้ายไม่ใช่บอทว่ะ แล้วฝั่งฉันล่ะมีบอทไหม ฝั่งฉันไม่มีบอทดูสิแกดูว่าฉันแพ้แบบ ขนาดไหนจนฉันแบบสุ่มมาเจอบอท อ่าเข้าไปแล้วดูแบบแต้มแรงฉันเอออีหอย ขึ้นมาเมื่อกี้น่าจะอยู่ประมาณแบบหกร้อยกว่าดูสิจาก เอส เอส ฉัน เอส เอส จากแบบ ไม่รู้ว่าถึงพันหรือเปล่าฉันก็จำไม่ได้น่าจะแบบเฉียดเฉียดพันน่ะเออตกลงมาอยู่แค่เนี้ย อีบ้า มาแก้กับตาที่สองนี่เกาะมนุษย์เงือกเหมือนเดิมเนาะอีหอย เจอบอทอีกไหมล่ะรอบนี้อีหอย ต้องใช้พนันอีกหรือเปล่าฮะ เออแกถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะพอดีมันมีเอ่อ
人たちに切ってご覧入れましょう。
นกบ้านนกบอที่ไหนมาร้องอยู่แถวเนี้ย ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าไมค์หรือเปล่าถ้ามันเข้าก็ดีไปถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะคะ
俺の親父は白ひげ一人だ。
โอ้ my god สู้ได้ไหมเนี่ย
油断が過ぎます。
ไม่ใช่หอย เออแล้วฉันก็ลืมพูดไปเลยตั้งแต่ต้นคลิปคือไอ้ตัวนี้ที่ฉันได้มาก็แบบ
将軍の犬ゆえ。
ตั้งแต่ฉันสุ่มตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ได้นางติดมาเวลแปดสิบเอา
やってくれたな。修羅場でござる。
แก ฉันก็เลยยังบอกว่าเออเมื่อกี้ฉันหลบไม่พ้นหรอเออดูเน็ตก่อนค่ะ แดงเผือกเลยอีหอย เป็นไรก่อนเน็ตบ้านฉันก็จ่ายอยู่นี่ ได้ไหมเนี่ย โอ้ยจะเกือบโดนไฟลนหอย โอ้ยแกฉันจะได้ไหมเนี่ยดูเน็ตด้วย ดีนะที่ฉันไม่สับ
覚悟は
นี่
やってくれたな。修羅場でござる。
นางยังจะชาร์จทันอีกเนาะอีหอยที่จริงเมื่อกี้มันน่าจะ cancel แอนิเมชันแล้วแหละ แต่ก็ช่างมันดูเน็ตฉันก่อน มาสิขึ้นมาสิ ตอนนี้ฉันไม่ใช่สายวิ่งแล้วแก
お前が親父の首を取るだと？
ฉันต้องลงไปช่วยแล้ว
覚悟は
โอ้โหฉันโดนอะไรเนี่ยเอ้า
なかなかやるよい。
โอ้ยแกฉันไม่อยากแพ้อีกแล้วอ่ะอือเสียดายแต้มฉันนะ
出てこい。
邪魔しよるの。
お前なんかに負けてられん。
ไม่สนค่ะดึงธงอย่างเดียวค่ะ ที่ฉันกด skill หนึ่งคือแบบมันต้านซนเซเนาะไอหอย อืมไฟลนหอยตายไปเลย ตายแน่เลยเนี่ยอู้
とまきた。
ของข้าหน่อยเอาไอหอย
お前なんかに負けてられんか。
ชนะแม่แก ชนะอยู่หรอกเออถือว่าดี
修羅場でござる。
ดีบ้า
なんじゃ今のは納得いかん。
わしが逃がさん言うたらもう
うちの侍たちを
俺は
生きることは諦めんかい
なめんじゃねえぞ。
海賊王になる男だ。
バカタレが。
มาค่ะกับตาสุดท้ายของเราได้ด่านเรดโรซ่าเนาะอย่าหอยฉันบอกไว้ก่อนตอนนี้คือ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรอีกคือก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพอดี ไม่รู้ว่าข้างบ้านหรือใครก็ไม่รู้อีหอยมันทำอะไรดังโป้งโป้งปังปังอยู่เนี่ย อีบ้า โอ้แล้วอีกอย่างคือแบบฉันอยากรู้กระจิตกระใจคนพัฒนาเกมนี้จัง
人たちに切ってご覧入れましょう。
แบบ เขาใช้ความรู้สึกแบบยังไงอะ
海は海賊が相手だ。
เห็นใจคนที่เล่นหรือเปล่าอ่ะฉันอยากรู้แค่นี้อะแก
これでいこう。
คือแบบเหมือนเขาแบบกะทำขายเอาเงินอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยอย่างการแบบยังไงอะซื้อเพชรอย่างเงี้ยเนาะแบบซื้อเพชรในเกมอะ ก็คือแบบหืม ขูดเลือดขูดเนื้อแล้วนางพุ่งไปไหนนะเป็นบ้าเหรอฮะ เอ้า เอ้า อ่ะเกมดี อ่ะ
拙者将軍の犬ゆえ。
このまま終われるか。
เอ้า
そうはいかん。
เอ้า อะไรอ่ะ
油断が
เอ้าเอ้าเอ้า
そうはいかん。覚悟やってくれたな。
เอ้า อ่ะ
修羅場でござる。
เกมดีอีกแล้วแกอ่ะดูเน็ตค่ะอ่ะ เอาเข้าไปไม่ต้องให้ฉันเล่นหรอกค่ะวันเนี้ย เอาที่สบายใจเลยค่ะ
油断が過ぎます。
อ่าฉันพุ่งไปนู่นแล้วพุ่งมานี่อ่ะมานี่ก็ดึงอ่ะ
拙者将軍の犬ゆえ。
ตีกันไปนะคะไม่สนราคาดึงธงให้แล้วกัน ดูเน็ตฉันด้วย
拙者将軍の犬ゆえ。
นาทีอย่างนี้หลบได้อย่างงงๆเอ้า
油断が過ぎます。
พุ่งมาฆ่าใครอีกแล้วเนี่ย อีกอ๋อ ว่าอยู่ทำไมอีนางหนวดขาวนางดึงธงไวจัง โดนปลายชนไปซะ
俺を許さねえ。
拙者将軍の犬ゆえ。覚悟は。
油断が過ぎます。
覇気を
そうはいかん。
流すイメージ。
เอ้าเมื่อกี้นางเด้งเลือดกับใครอ่ะ เดี๋ยว อะไรอ่ะแก
覇気を流すイメージ。
そうはいかん。
เอาเข้าไปเอาเอาที่สบายใจเลยค่ะ
油断が過ぎます。
เออเอาเข้าไป
やってくれたな。
จ้ากดเกิดแล้วไม่เกิดด้วยเอาสิเกมดีไหมล่ะแกฉันว่ามันไม่ได้เป็นที่เน็ตฉันแล้วเนี่ย
修羅場でござる。
มันเป็นบ้าเองเกมเนี้ย
せんはちじゅうポンド砲。
เอ้า ปา skill ติดฉันได้ด้วยเหรอ
油断が過ぎます。
เอาอะไรอ่ะ
覚悟は。
โอ้แต่ชนะอยู่ โอ้ my god
刃こぼれなし。
お前らじゃ何も面白くねえ。
แต่ก็ดีอย่างหนึ่งฉันคิดแคปชั่นชื่อเอ่อปกคลิปฉันได้แหละ เกมดี ดีไหมแกเออเอางี้แหละ เป็นไงแกกับเคียวชิโร่ของฉันคือแบบ เออมากอีหอยแล้วฉันลืมให้ดูอ๋อเขาเรียกว่าอะไรอะ แรงด้วยอะอีหอย <laughs> ฉันอยู่ rank S บวกแต่ก็อีกนิดนึงก็จะขึ้น rank เอส เอ็น แล้วแหละเออ อีบ้าแล้วแบบอีสองตาสุดท้ายคืออะไรอ่ะมันไม่ได้เป็นที่เน็ตฉันนะ มันเป็นที่เกมเกมเป็นอะไรอ่ะแกคนเล่นเยอะเหรอฮะ ทำไมถึงปิงฮะ เอาอ่อมเขาเรียกว่าอะไรค่าเฉลี่ยอะไรมาแบบไตร่ตรองว่าแบบโอ๊ยคนนี้คนปิงไม่ปิงอีบ้า ต้องการอะไรอ่ะเกมเนี้ย ฝากไปถึงผู้พัฒนาด้วยนะคะ อย่ากะได้จะเอาตัวละครใหม่ๆโหดๆออกมา กรุณาหันมาดูตัวละครเก่าๆที่อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ มันก็เป็นตัวละครเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่เก่าแล้วก็เออช่างมันหอยไม่งั้นก็แบบตัวเก่าแบบนี้ได้แต่อีพวกใหม่ๆมาก็ nerf ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เกมมันเล่นแล้วดูน่าสนุกขึ้นกว่านี้ไม่ใช่แต่แบบ กด rank ไปโอ้ยโดฟามิงโกเอยโรเจอร์อาคาอินุเลลี่เออมีแต่พวกหน้าเดิมๆเนี่ยอยู่ใน rank อะ หมายถึง rank สูงๆอะนะอีหอย เอาอีพวกที่มันตกยุคมาหน่อยจากเช่นแบบอุ้ยโบอาฉันอุตส่าห์ฉันแบบเก็บเพชรรอไว้ตั้งนานกูจะได้ตู้เออพอตู้มาเป็นไง โรเจอร์มาเออโบอากูตกกระป๋องไปเลยจ้าไม่เล่นเลยจ้า เบิร์ดใครก็ไม่ตายยิงใครก็แบบไม่เป็นหินโดนอีโรเจอร์ปาดทีเดียวตายแล้วก็ไม่มีการตายให้ฉันด้วย ดีนี่แหละเกมดี หอย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ ขอไปพักผ่อน สมองที่จะระเบิดออกมาตอนนี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย